โอ้เดี๋ยวน้องมาเดี๋ยวน้องมาหาหนู เดี๋ยวเราไปเล่นบ้านน้องเลย มาแล้วจ้า โอ้จ้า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 นะเดี๋ยวน้องมาเดี๋ยววันหลังเราไปหาน้องเราแอบไปเนาะลูกเนาะเดี๋ยวแม่จะขี่ซาเล้งพาน้องไป
เดี๋ยวจะพา เราไม่ต้องบอกเลยเรา
มาแล้วค่ะแม่แม่เด็กอ้วน พ่อกับแม่มาแล้วจ้า ไปส่งน้องมาแล้วจ้ะพอดีรถเขาจอดตรงนี้เลยนะคะแม่แม่เพราะว่าทางเข้าบ้านเรามันแคบเนาะค่ะ อู้แม่แม่ได้ยินเสียงอ้วนร้องไหมคะ ไม่ต้องร้องลูกจ๋าอย่าร้องอย่าร้องลูก <laughs> เดี๋ยวก็ได้เจอน้องแล้ว วันเวลาที่ดีอนาคต ข้างหน้าได้ไปออกงานแห่งานเจอกันนะลูกนะเดี๋ยวมาเจอกันเนาะคนเก่งของแม่ ไม่เห็นต้องร้องเลยเดี๋ยวน้องก็มาหาเดี๋ยวหนูก็ไปหาน้องก็ได้ <laughs> ค่ะ โอ้เดี๋ยวน้องมาเดี๋ยวน้องมาหาหนู เดี๋ยวเราไปเล่นบ้านน้องเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำมูลนู่น โอ้โหแม่ไปดูแล้วบ้านน้องอ่ะเขาน่าอยู่มากเนาะ เดี๋ยวแม่พาไปวันหลังก่อนนะ <laughs> หลังคาทะลุค่ะแม่แม่ FC มาแล้วจ้า โอ้จ้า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 นะเดี๋ยวน้องมาเดี๋ยววันหลังเราไปหาน้องเราแอบไปเนาะลูกเนาะเดี๋ยวแม่จะขี่ซาเล้งพาน้องไป
เดี๋ยวจะพา เราไม่ต้องบอกเลยเราวันหลังเราจะพาไปหาน้องเนาะ
เดี๋ยวเราไม่ต้องบอก เดี๋ยวเราแอบไปหาน้องเนาะค่ะแม่แม่
จ้าก่อน เราไปหาน้องลูกเนาะเดี๋ยวไปหาน้อง
เดี๋ยวเราไปหาน้องนะ โอ้ยเนาะค่ะเนาะแม่แม่ เฮ้ย คิดถึงน้องก็คิดถึงหิวก็หิวค่ะทีนี้
เราจะพาไปหาน้องได้พาไปเล่นน้ำบุญทุกวันเด้อ่
ใช เดี๋ยวไปหาน้องไปเล่นน้ำมูลไปบ้านน้องนะคะก็ คือในอนาคตข้างหน้าน่ะมีโอกาสได้ไปหาน้องอยู่แล้วมีโอกาสได้เจอกันอยู่แล้วในวันเวลาที่ดีอาจจะเป็นงานบวชงาน มงคลต่างๆเนาะค่ะแม่แม่
เดี๋ยวจะหาเวลาพาพี่วินนี่ไปหาน้องดวงใจไปเล่นน้ำมูล
เดี๋ยวต้องหาเวลาพา พี่มินนี่ไปหาน้องดวงไปลอยน้ำแข่งกับน้องดวงกับน้องดาว <laughs> นะคะก็ ซึมเศร้าเหงาหงอยเลยค่ะแม่แม่ดูค่ะไม่มองตาไม่มองหน้าเลยว้ายลื่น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  แม่เอาน้องหนูไปไหน นะคะ โอ้ยนอนนอนดูค่ะ หน้าโศกหน้าเศร้าเลยค่ะแม่แม่ว้ายดูน้ำตาเขาไหลด้วยเนี่ยโอ้ยคนน้ำตาไหล <laughs> โอ้ย ทำยังไงเนาะลูกเนาะ เดี๋ยวไว้โอกาสดีๆก็มาเจอกันนะคะก็ใจหายอยู่เนาะค่ะแม่ๆ <laughs> แต่ก็น้องก็เรียนจบก็ต้องกลับไป อยู่ที่บ้านของน้องเองเนาะค่ะ เดี๋ยวก็ไว้มาเจอกันใหม่ใน วันข้างหน้าวันเวลาที่ดีที่รอคอยเด็กๆอยู่นะคะอาจจะได้โชว์ ด้วยกันทำงานด้วยกันต่างๆอาจจะมีงานคู่มาด้วยกันก็เป็นได้ก็เป็นสิ่งที่เราไม่รู้เนาะค่ะแม่ๆก็ต้องมารอลุ้นกันนะคะใน อนาคตข้างหน้าอาจจะมีผู้ใหญ่ใจดีจ้างงานเด็กๆทั้งสองเชือกให้ไปพร้อมกัน <laughs> รอลุ้นกันเนาะค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกัลยาณมิตรที่ดีมากๆเลยนะคะทั้งครอบครัวน้องมินนี่ก็รู้สึกแบบปลื้มใจดีใจมากๆแล้วก็มีความสุขมากๆระหว่างที่เราได้สอนน้องดวงใจนะคะตอนนี้ก็จะหงอยๆหน้าเศร้าๆหน่อย
หงอยหงอยหงอยเลยหงอยเลยหงอยเล
หงอยเลยค่ะแม่ๆจ๋า
ย
ก็เนาะค่ะ <laughs> น่าจะหงอยๆหลายวันอยู่ค่ะแม่ๆโอ้นาๆๆตาอ้วนตาอ้วน
มาสิ
หมามาแต่ใส่ พ่อแสนตื่นเลย <laughs> น้องหมาวิ่งมาเร็วค่ะแม่ๆ ก็
อืม
เหงาหงอยเหงาหงอย
มัดเนาะเลยนะ
<laughs> คือแบบหน้าซีดหน้าแบบไม่มองใครเลยนะคะคือโกรธ
ไม่เอาใครเลยหน้าแบบไม่
ใช่
ล่าเลยเนี่ย
ไม่ได้ร่าเริงคือไม่เหมือนลูกนางเลยนะคะแม่ๆแบบถ้าเป็นเขาเนี่ยเขาจะแบบว่าอย่างที่ทุกท่านทราบกันเนาะค่ะมีอารมณ์สุนทรีตลอดเวลานะคะเป็นช้างที่ มีความสุขอะค่ะแม่ๆเขาเป็นช้างที่นิสัยร่าเริงนะคะแล้วพอเวลาน้องไม่อยู่แบบนี้ก็เศร้าเนาะค่ะเนาะค่ะตาปริบๆอยู่ค่ะ <laughs> คะนองอยู่เรื่อยๆนะคะคะนองอยู่เรื่อยๆคะนองนี่คือ ช้างที่คะนองเรื่อยๆนี่คือคิดถึงมองหาพะวงนะคะแบบ เอ๊ะไปทางไหนเนาะจะกลับมาเมื่อไหร่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยความที่เขาเพิ่งแยกจากกันวันนี้ก็ อาจจะแบบว่าคิดถึงกันมากหน่อยอาจจะคะนองหาบ่อยหน่อยร้องหาบ่อยหน่อยนะคะเดี๋ยวนานๆไปพอเริ่มชินเริ่มรู้ว่าน้องกลับบ้านแล้วก็ กลับมาสู่ สภาวะปกตินะคะแต่ช่วงนี้ก็คิดถึงแหละเนาะค่ะแม่ๆอย่าว่าแต่ลูกนางคิดถึง คุณครูก็คิดถึงเหมือนกันนะคะ แน่นๆพ่อแสนก็อยู่ทางนู้นนะคะพ่อแสนก็น่าจะงงแหละเอาน้องไปทางไหนเนาะค่ำแล้วยังไม่เห็นกลับบ้านเลยนะคะ <laughs>
ไปกล้วยแล้ว
ก็โอ้พูดไม่ออกเลยค่ะแม่ๆคิดถึงนะคะนี่กลับมาแบบมองไปปกติเขาจะยืนกินหญ้าอยู่ด้วยกันเนาะเวลานี้ก็อาบน้ำพาเขาเดินเที่ยว <laughs> ทีนี้นักเรียนเรียนจบแล้วเหงาเลยเรานะคะ <laughs> ก็ สู้ๆกันต่อไปเนาะค่ะ แม่ๆฝากคุณพ่อคุณแม่เป็นกำลังใจให้นักเรียนด้วยนะคะ แล้วก็ครอบครัวน้องมินนี่ด้วยนะคะ ก็เราก็ให้ความรู้น้องไปอย่างเต็มที่นะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ได้เห็นถึงพัฒนาการถึงศักยภาพในทางที่ดีขึ้นของน้องนะคะ ยังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ฝากทุกๆท่านกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด็กๆด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ